คลิปนี้ลูกหนี้มีเฮ ธปท.จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ผ่อนชำระแค่เงินต้นคงค้างนานสูงสุด ห้า ปี มีเงื่อนไขยังไง วันนี้เรามาสรุปให้ฟังกันค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยและกรมบังคับคดี จับมือกับสถาบันการเงิน จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิต เปิดการไกล่เกลี่ยหนี้ระบบออนไลน์ ครอบคลุมสถาบันการเงินกว่า ยี่สิบสอง แห่ง ที่รองรับหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล เช่น บ้าน รถ และอื่นๆ และความพิเศษของงานไกล่เกลี่ยครั้งนี้คือ ครอบคลุมบัตรทุกกลุ่มทุกสาย และทำได้ทุกสถานะ กลุ่มที่หนึ่ง ลูกหนี้สถานะยังดี สามารถเปลี่ยนสถานะเป็นเทอมโลน ผ่อนชำระได้ สี่ ปี และลดดอกเบี้ยลงจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีวงเงินบัตรเครดิตอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท เป็นหนี้บัตร หกหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยเดิม สิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้คุณเปลี่ยนเป็นสินเชื่อผ่อนรายเดือน สถานะเป็นเทอมโลน ยอด หกหมื่น บาท ดอกเบี้ยจะลดเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณยังขอวงเงินที่เหลือ สี่หมื่น บาทได้ โดยที่ไม่เสียเครดิตบูโรด้วยค่ะ กลุ่มที่สอง สถานะ เอ็น พี แอล ก่อนฟ้องหรืออยู่ระหว่างฟ้อง คือจ่ายแค่เงินต้น ดอกเบี้ยยกให้เมื่อผ่อนครบสัญญา โดยให้ผ่อนนาน สิบ ปี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเป็นหนี้แล้วเงินต้น หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ดอกเบี้ยยกให้เมื่อคุณผ่อนได้ตามสัญญา ผ่อนสบายสูงสุด สิบ ปี ดอกเบี้ยเพียง สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะตกอยู่เดือนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนค่ะ กลุ่มที่สาม สถานะ เอ็น พี แอล ที่มีคำพิพากษาหรือบังคับคดีแล้ว จ่ายชำระแค่เงินต้น ดอกเบี้ยยกให้เมื่อครบตามกำหนดสัญญา ระยะเวลาผ่อนชำระ สาม เดือน สาม ปี หรือ ห้า ปีค่ะ ยกตัวอย่างข้อเสนอในชั้นบังคับคดี หนี้เงินต้น ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยยกให้เมื่อผ่อนตามสัญญา ลูกหนี้เลือกผ่อนสูงสุด ห้า ปี ปีที่หนึ่งถึงสาม ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ปีที่สี่ถึงห้า ผ่อนเดือนละ สี่ร้อยสิบหก บาทค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียน เข้าสู่เว็บไซต์ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสองหนึ่งสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ลงทะเบียนไกล่เกลี่ยหนี้ เลือกรูปแบบที่ต้องการดำเนินการ อ่านเงื่อนไขแล้วกดยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วน รอผลดำเนินการ เจ็ดถึงสิบ วัน หากท่านใดมีปัญหาเรื่องการกรอกข้อมูลผ่านหน้าเว็บไซต์ สามารถโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข้อมูลดีๆที่เราเอามาแชร์กันวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ การเป็นหนี้จะไม่น่ากลัวอีกต่อไป สำหรับวันนี้เซลน้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ